สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง วันอาทิตย์ครับวันนี้วันหยุด ลุกมาหาแนวกินครับ หาแนวอยู่แนวกิน นึ่งข้าวเหนียวไปครับ นึ่งข้าวเหนียวไว้บ่ทันไปหากับข้าวครับ บ่ทันได้ส่ายอยู่ ออกไปเลาะหาแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง ข้างบ้านบ่ไกล อากาศยามเช้าครับ มาซื้อไก่ย่างครับพี่น้อง
อืมเออถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อะไรสดพร้อมเด้
มาซื้อ แม่ค้าข้างบ้านครับ มาซื้อมีหลายอย่างครับ
แซ่บ
ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้
เออ
ตำบักหุ่งซุปหน่อไม้ ไก่ย่าง ตูดไก่ ตับไก่ครับ นี่ครับกำลังย่างร้อนๆเลยแม่ค้าคนสวยก็หน้าตาดีนะ เว้าม่วนพร้อม
หมดแล้ว
ที่มันข่อยเคยได้เบิ่งคลิปเจ้าอยู่ติวะเสียงแบบนี้คุ้นๆอยู่เด้
มาเด้อมาเด้อบ่ได้อยู่ในซอยนี่ก็ได้บางทีตัว
ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้ครับ
เอ๊ะเสียงคุ้นๆวะว่ามันเคยได้เปิดเบิ่งคลิปเราอยู่
เอา ตูดสองตับสอง
ตูดสองตับสองจ้า
ครับผม
มาจ้า
ไปถือๆก็ว่าไป
ขายถูกๆครับไม้ละ10
เอาสุก
บาทครับ
ไม่ใหญ่ๆว่าไป
ไม่10 บาทเลยจ้าฮ้อนๆ
ไก่ย่างร้อนๆครับ
ไม่ใหญ่ๆ10 บาท
ใหญ่ๆพร้อมทั้งใหญ่ทั้งยาว เอาข้าวเหนียวบ่จ้ะ
มื้อนี้บ่ต้องกันครับ
ฮะ
พอดี
เอาซ้ำนี่สิ
แม่บ้านเพิ่นนึ่งข้าวเหนียวไว้เหรอ
โอเค เขียนดากให้อันนึง
เอาขอบคุณหลายๆครับ
จะได้มัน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 
แม่ค้าใจดีครับซื้อพร้อมแถมพร้อม
หมดแหลกแจกแถมหมดเนี่ย40 บาทจ้า
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้กับข้าวก็สิได้จบคลิปเดิมนี่ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าได้ออกคลิปบ่